วางยาวขึ้นมาจะให้อาดอซารี่ครับ แต่ว่าเอาแล้วสุพรรณไปช้า จังหวะนี้อาดอซารี่แตะมาแต่ว่าสลานนท์โอ้โหขายาวครับ แล้วก็ดักเอาไว้ได้
ว่าตัดสินใจได้เฉียบขาดมากครับดูครับจังหวะที่สุพรรณเนี่ยไปพลาดครับ
ยิงนะครับ แต่ว่าให้ราดีฟครับ จังหวะนี้ ยิงมาเอ้าติดเซฟครับ โอ้โห นี่ถือว่าผิดแผนหรือเปล่าครับ
ยิงแทบจะกลางประตูครับแล้วดูสรานนท์เนี่ยอ่านทางถูกเลยครับ
เอาครับดูอาดอซารี่ครับง้างซัดจังหวะนี้สลานนท์เซฟได้
ดูอีกทีครับ คือเราถอยครับแล้วแม่
อาบูราฮีชิงมาโอ้โหไขว้มาสวยเลยครับ แล้วจังหวะนี้การีฟแต่ว่ายังตรงตัวของสรานนท์นะครับ
อับดุลรามานการีฟครับ
การิฟนี่ลูกเก่งนะครับทำชิง หนึ่งสอง มาการิฟเปิดลึกไปครับ การิฟ ไหลมาแล้วอัลดอซารี่หักยิงจังหวะนี้ยังติดเซฟของสรานนท์ครับ
มาไหล ไปให้กับซาเลมอาดาซารีคือยิงอ่ะเหมือนจะเบานะครับ
ดูจังหวะนี้ก่อนครับซาเลมอัลดอซารี่มาที่นัสเซอร์อัลดอซารี่แล้วเทคตัวมง โอ้โห
โอ้โห
วันนี้นี่ สร้างงานเยอะแต่ว่าก็สร้างผลงานให้กับสรานนท์ด้วยครับ
ไหลมาแล้วเปิดเข้ากลางเนี่ยครับยืนหม่งโล่งๆเลยครับ